อัปเดตฮาโลวีน ตอนแรกนะครับพี่นี่หา map TDX ไม่เจอเลยเว้ย พอดีมันเปลี่ยนภาพปกเข้าเกมน่ะ มันเปลี่ยนเป็นธีมฮาโลวีนใช่ไหมล่ะ พอด็อกเตอร์เซนอนหายไป มันก็มันก็จำไม่ได้เลยว่ามันเป็น map TDX จิตใจค่อนข้างจะมุ่งมากเลยมุ่งมากๆเลย แต่ก่อนจะไปเริ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปอ่านคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่า อย่างแรกก็ต้องขอขอบคุณน้องคนนี้เลยอ่านชื่อยากจัง เอาเป็นว่าเขา donate มา สี่สิบ บาท แล้วก็ให้ความรู้ที่ดีมาก เรือที่พี่ซื้อเนี่ยมันดีมากๆนะ ตัวราคาถูกแต่สามารถเล่น Elite ได้ เอาดีแบก Elite ได้เลยโหล อาจจะดีฟาร์มกากอย่าซื้อเลยพี่ เอ๊ะ เลเซอร์จอนดีโอเคเลย แล้วก็ sniper อย่าไปเสียเวลามีตัวที่ดีกว่า เอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับผม ใช่แล้วครับพี่แบบที่พี่เข้าใจถูกแล้วมันป้องกันการชน อ๋อนี่พี่เข้าใจแล้วมันคือบอสมันป้องกันการชนจากการพวก spawner เนาะ แล้วขอบคุณน้องคนนี้เลย เพิ่มเติมคือ donate มาหนึ่งร้อยบาท รวมถึง donate ทางอื่นมาอีกด้วย สี่สิบแปด บาท เอาจริง donate ทางทรูอั่งเปานี่คือดีนะ ทาง YouTube แม่งหักประมาณแบบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โคตรจุกเลย แต่เท่าที่อ่านคอมเมนต์มานะครับ บางคนก็แนะนำว่าซื้อ sniper ไปเลยพี่อะไรอย่างเงี้ย แต่บางคอมเมนต์ก็ไม่ต้องไปซื้อมันพี่มีตัวอื่นที่ดีกว่า เพราะงั้นก็ลังเลจังเลย แต่อาจจะซื้อแหละ นี่อันนี้ก็เป็นคนต่างชาตินะครับที่มาคอมเมนต์เนาะแล้วก็แนะนำจอน จอนชาวไร่ he had ignore bullet ด้วยเนี่ย สรุปคือจอนนี่จำเป็นแบบจำเป็นมากๆเลยเนาะ เห็นแบบหลายคนแนะนำน่าจะเป็นตัวที่ถูกพูดเยอะที่สุดในตอนนี้เลยนะ นี่แล้วก็มีระบบ resistance ต่างๆ มีตัวละครแนะนำด้วย เอาจริงตั้งแต่พี่มาทำแบบนี้มาก็ได้คุยกับ community พวกคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยเยอะมากเลยนะ แบบแนะนำมาสารพัดติบดี แต่ละคนคือเล่นหลักปีมาเยอะแยะ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครตัวไหนทำอะไรได้ โคตรดี อ่ะ เอาเป็นว่าเราไปในตัวเกมกันดีกว่า ตอนนี้เราเราคุยในเรื่องคอมเมนต์มาเยอะแล้ว เดี๋ยวไม่ได้เล่นสักทีเนาะ เอาเป็นว่าก่อนไปเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กด sub หน่อยนะฮะ แล้วก็ใครสนใจร้านเติม Robux ขอฝากร้านค้า Bew PaKorn ด้วยนะสำหรับใครที่กำลังหาบริการต่างๆ ในเกม Roblox ขอแนะนำร้าน Bew PaKorn ช็อปการันตีด้วยยอดขายมากกว่า สี่แสน ชิ้นแบบปลอดภัยแน่นอน มีทั้งบริการต่างๆ เช่น map Grow a Garden ที่มียอดสั่งซื้อสัตว์เลี้ยงนับหมื่นชิ้น ที่การันตีส่งตรงและปลอดภัยแน่นอน และล่าสุดก็ยังมีบริการใน map เก้าสิบเก้า Night in the Forest ด้วย และนอกจากนี้ยังมีบริการรับเติม Robux ที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ก็ถ้าหากสนใจบริการยังไง ก็ลองดูที่ร้าน Bew PaKorn ช็อปได้นะครับ อัปเดตฮาโลวีนมาพร้อมกับ Battle Pass ใหม่ Battle Pass ฮาโลวีนนั่นเอง ซึ่งจะมีตัวละครใหม่ด้วยคือ Shock Trooper เจ็ดร้อยห้าสิบ Robux อันนี้ต้องเติมเงินทุกตัวเลยเหรอ Commander ห้าร้อยห้าสิบ Robux Flame Trooper เจ็ดร้อยเก้าสิบ Robux Limited Tower แปลว่าหมวดนี้เอาออกใช่ไหม แล้วก็จะมี Battle Pass ฮาโลวีนที่น่าจะเป็น skin ปะ Operator skin ได้โก Damage Field อันนี้ก็จะเป็น Power Up Candy อ๋อ มันเป็นชื่อ skin เนาะ เอาง่ายๆก็คือเหมือนเราลงด่านใช่ไหม จะได้ candy ออกมาแล้วก็ปลดเลเวลเรื่อยๆ แนวสไตล์ Tower Defense อื่นๆนะเนาะ เฮ้ยแต่ skin สวยนะดูดิ จอห์นพัมกินน่ะเท่จัดเลย อันนี้ใครน่ะ ดูสิ มี skin ไหนน่าสนใจหรือเปล่า มี เอ็กซ์ พี หนึ่งหมื่น ด้วย ซอมบี้ เออ เฮ้ย มันดูดีนะจริงๆ แบบดูเท่ทุกอันเลยอะมีอันไหนสวยๆไหมอุ๊ อู้เนโก โอ้โห อันนี้คือ มันมีความพยายามในการอยากฟาร์มแล้วเว้ยทุกคน <laughs> อีกแล้ว อีกแล้ว พี่ปอนมาแนวมุ่งอีกแล้วล่ะพี่ปอน แต่จริงๆก็น่าจะต้องใช้เวลาฟาร์มพอสมควรปะ เพราะจากที่ดูคือมันตันที่ สามสิบห้า เลย อี พี ได้จากการทำ quest ใช่ไหม อย่างแรกก็เป็นเล่นเจ็ดตา เล่นเกมอะไรก็ได้เจ็ดตาใช่ไหมชนะสิ แล้วก็อันนี้สาม อันนี้คืออะไรอ่ะ Easy Base Plant หมายถึงด่าน Base Plant เหรอ อันนี้ไม่ชัวร์ว่าลงด่านทั่วไปได้ อี พี หรือเปล่าวะ แต่มันมีด่านกิจกรรมด้วยก็ เดี๋ยววันนี้นะครับจะไปลงด่านกิจกรรมแล้วกันเนาะสำหรับใครมีกำลังทรัพย์ก็สามารถกดซื้อคูณสองหรือเพิ่มเลเวลก็ได้เช่นกัน แต่ quest รายวันก็ได้อยู่ที่วันละพันกว่าๆนะ ก็น่าจะประมาณ สองสาม เวลหรือเปล่า นี่ อันนี้คือตัว Commander ที่มาใหม่นะครับ เป็นตัวสาย support เพิ่มระยะเพิ่ม damage อี ดี เจ มันจะเป็นเพิ่มระยะกับตีเร็วใช่ไหม อันนี้จะเป็นเพิ่ม damage อู้อู้ของดีเนี่ยว่ะของดี Pirate skin สวยนะใช้ได้เลย อยากได้จังเลยโอ้โห <laughs> จิตใจมุ่งอีกแล้ว Flame Trooper มันเป็นตัวเติมหมดเลยเหรอ หรือว่าตัวในตัว game pass มันมีปลดฟรีหรือเปล่า แต่ดูทรงน่าจะเป็นตัวเติมปะ limited เนี่ยพวกเนี้ย อย่างตัวนี้ก็เสา stun หรอ damage ห้าห้าเก้า ติด stun ได้ chain เขาก็คือติดต่อต่อเนื่องงี้หรอ อันนี้พวกไอ้พวกเสาพวกนี้ไม่เคยใช้สักเสาเลยว่ะ เอาเป็นว่าช่างมันละกันนะ เดี๋ยวไปลองดูในส่วนของด่านกิจกรรมกันเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า เพราะว่าเป็นตาแรกที่พี่เล่นด้วยนะฮะ อ่ะ ก็จะเป็นอันนี้เนาะ แล้วก็กดโซโล่ไปเลยละกันนะครับผม มันจะเป็นแบบเอาตัวละครไปใช้หรือว่าเป็น loadout วะฮาโลวีนสองพันยี่สิบห้า อ่ะลองดูก่อนละกัน เข้ามาถึงก็ให้เลือกระหว่างอันซ้าย normal อันขวา coming soon ได้ ห้าสิบ โทเค็นโบนัสด้วยเหรอ ได้เงิน หนึ่งพัน ได้คิตตันปะ ห้าสิบ เอ็กซ์ พี สี่พันห้าร้อย อันนี้คือให้เราเลือกจริงด้วยว่ะ Assault Loadout Support Loadout แล้วก็ Heavy Weapon Loadout ซึ่งอันบนน่ะน่าจะเป็นตัวที่ Assault เนี่ยน่าจะเป็นอันที่น่าจะมีความรู้ที่สุดแหละ แต่ Heavy Loadout Loadout มันดูน่าใช้จัง <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าเล่นแถวบนดูก่อนละกัน ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า โอ้โห แล้วด่านแม่งโคตรยาวอ่ะ โอ้ยาวจัดเลย แปลว่า แปลว่าน่าจะได้วางเยอะ โอ้โห เพิ่งเห็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวละคร <laughs> แย่แล้วว่ะทุกคน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวละครอย่างนั้นหรอกเหรอ ดูทรงแล้วพี่ว่าตาแรกพี่ไม่ผ่านแน่เลยวะทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันเผื่อนะเผื่อจะผ่าน เริ่มจากวางอะไรก่อนเดียวางพี่จอนแล้วกัน จอห์นสโนไม่จอนชาวไร่ นี่เลยบักจอนบักจอนเนี่ยสายบนจะเป็น buff เพิ่ม damage ใช่ไหมที่ทุกคนแนะนำมา สายล่างจะเป็นเอาขวานสับชับๆโอ้แล้วก็มี sniper ให้ใช้ด้วยแหละ เดี๋ยวได้ลองไปในตานี้เลยแล้วกันนะฮะ sniper ว่าดีหรือไม่ดีเนาะ ตัวละครมีโล่สีเหลืองอันนี้แปลว่าป้องกัน explosion ก็คือพวกพวกระเบิด อย่างตัว trooper ต่างๆใช่ไหม เอาเย่แล้วไง แต่พี่สัมผัสได้ถ้าตานี้นะ มันมี sniper ให้เราเล่นอ่ะมันต้องมีพวกศัตรูที่บินได้แน่เลยอ่ะ แน่เลยแบบแน่ๆ ปูดไปทันขาดคำก็มีตัว ghost มาแล้วตัวบินได้ เดี๋ยวนะทีมเราเนี่ยไม่มีตัว โจมตีโจมตีแล้ววะโจมตีบินได้สักตัวเลย ถ้าโจมตีบินได้ก็จะมี sniper ตัวเดียวดิเออ sniper ตีบินได้ โอเปอเรเตอร์ต้องอัพสายล่างที่จะเรียกรถฮัมวี่อ่ะแล้วก็โจมตีตัวบินได้ หรือว่าเราควรอัพโอเปอเรเตอร์วะ แต่ Juggernaut นี่ตีตัวบินไม่ได้สักอันเลยเนาะถ้าจะไม่ผิด เหมือนเคยเล่นตอนด่าน slime อยู่ เอ๊แต่มันมี trooper ให้วางด้วย trooper ก็ตีตัวบินได้ ยากจัง จอนสายบนมัน ignore bullet resistance ด้วยอ่ะเอ้ยดีนะเนี่ย ดีอยู่นะ และขั้นต่อไป ขั้นต่อไปคือมี skill buff rage แล้วก็โจมตีล่องหนได้ จอนคือ ignore bullet กันเอ้ยแบบไม่สนพวกป้องกันกระสุนน่ะ โจมตีตัวหายตัวได้มี skill พวก buff เพิ่ม damage มันตึงอยู่นะทำเป็นเล่นไป สงสัยได้ซื้อจอนและแม่งดูเป็นตัวละครที่ควรมี <laughs> อ่ะตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับช่วง wave แรกๆก็ไม่ค่อยโหดเนาะแต่จะมีตัวบินด้วย อันนี้อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ sniper ตัวแรกเราเอาสายอะไรก่อนเดีย สายบนสายล่างต่างไงวะ เออเอาเป็นสายบนก่อนไหม สายบนน่าจะแบบ ล่องหนปะพี่จำได้ที่คอมเมนต์นะบอกมาว่า มันจะมีล่องหนกับมีปล่อย flare ปล่อย flare คือทำให้ มองเห็นศัตรูที่หายตัวได้ สายบนน่ะน่าจะเป็นล่องหนปะแล้วสายล่างเป็นปล่อย flare อ่ะตอนนี้ระวัง Juggernaut แล้ว เอ้ยแต่ลืมว่ะ Juggernaut แม่งตีตัวบินไม่ได้ แถมมีพวกตัวละครที่ มีเกราะกันกระสุน bullet ด้วยอ่ะ หยาบเลย พี่ว่าพี่วาง sniper ตรงนี้เพิ่มอีกสักตัวดีกว่าว่ะ ให้มันช่วยดักตีหน่อย วางตรงนี้ไปเอาตรงนี้วางสายล่างแล้วกันส่วนตัวแรกที่วางเป็นสายบนดีกว่า แย่แล้วว่ะมันเริ่มเจอตัวที่แบบมีป้องกันเยอะแล้วอ่ะ อันนี้ป้องกัน bullet ป้องกัน explosion ใช่ไหม สีแดงนี่คือป้องกันไฟปะ เอ้ยกันเยอะจัดเลยนะ เอ้ยไม่ดิมันต้องเป็นป้องกันเลเซอร์ดิ ถ้าป้องกันไฟมันต้องเป็นสีส้มดิ เออ สีเหลืองระเบิดสีส้มไฟสีแดงเลเซอร์ เออใช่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 ไอตัวเมื่อกี้มีป้องกันเลเซอร์ด้วย อ่ะทีนี้วาง อี ดี เจ หน่อย อี ดี เจ ตัวแรกเล่นสายล่างละกันนะ จะได้มีส่วนลดด้วยเวลาอัพตัว แต่ตอนนี้คือวางมั่วซั่วหมด โอ้โห แย่แล้วว่ะ แก๊งตัวบินแม่งเยอะ แต่ไม่เป็นไรเรามี sniper อยู่ อย่าไปกลัว ช่วงแรกพี่ว่าน่าจะไม่มีอะไรมากว่ะ เดี๋ยวเราไปรอดูช่วงท้ายๆเกมแล้วกัน อ่านี่ sniper สายล่างตอนขั้นสี่จะมีปืน flare นะฮะ ก็พอกดใช้จะเห็นตัวล่องหนในระยะ เอ้ยแต่ระยะมันไกลนะเนี่ย ถ้าเป็นด่านอื่นที่ไม่ใช่ด่านนี้นะพี่ว่าน่าจะมีประโยชน์อยู่ <laughs> น่าจะมีประโยชน์ในพวกปืน flare นะแต่ด่านนี้พี่ยังไม่เจอตัวล่องหนเลย แต่พวกตัวบินเนี่ยโคตรเยอะเลยเยอะแบบเยอะมาก พี่เสี่ยวนะ เออไม่จะพูดว่าพี่เสี่ยวนะ ก็แปลกๆดู พี่กลัวนะว่า wave หลังๆเนี่ย wave สุดท้ายอะไรเงี้ยจะเป็นพวกแก๊งตัวบินน่ะแล้วเราจะทำ damage ไม่ไหว เพราะ loadout ที่เอามาเนี่ยจะมีแค่ตัว trooper ตีตัวบินได้ใช่ไหม sniper ตีได้โอเปอเรเตอร์ตีได้ แต่แต่ละตัวนี่ตีเบาๆทั้งนั้นเลยนะ แบบ ดี พี เอส แค่ร้อยกว่าๆ เอ๊เลิกลากว่ะเลิกลาก <laughs> เลิกลากจังเลย ตอนนี้ก็เริ่มเอาเงินมาอัพ Juggernaut แล้วเพราะรู้สึกว่าเวลาตัวพื้นดินมาอาจจะตีไม่ไหว แต่ตัวบินได้เนี่ยเรามี sniper อาจจะเคลียร์ช้าแต่เคลียร์ได้นะอะไรเงี้ย อ่ะสอยไปสอยไป โบโบโอเค เดี๋ยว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  <laughs> what the fuck ป้องกันอะไรอ่ะ ป้องกันเยอะจังอ่ะ <laughs> คุณพี่ เอ้ยเดี๋ยวอัพสายบนมาสายบนมัน ignore bullet เออโอเคอยู่ ไอ้เจ้าตัวหินที่เจอเนี่ยมันมันป้องกัน bullet เยอะนะฮะ เราใส่ ignore ไปน่าจะมีผลเยอะใช่ไหม คิดบวกอยู่ คิดบวกอยู่ อ่ะ Juggernaut สายบนตันเรียบร้อย ตีไป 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 Juggernaut ตันก่อนเลย ตัวอื่นยังไม่ตันสักตัว <laughs> อี ดี เจ ก็ยังไม่ตัน แต่จอนเลเวลสุดท้ายใช้เงินเยอะมากเลยห้าหมื่นกว่า ค่อยอัพแล้วกัน เออ Juggernaut สายล่างมันจะไม่มี ignore bullet เนาะแต่ damage แรง ถ้าจะไม่ผิดนะ แต่สายบนจะ ignore bullet แต่ damage เบากว่า เอาว่ะ แผนนี้ work หรือเปล่า อ่ะ อัพ อี ดี เจ ตันเรียบร้อย โอเค เคลียร์ได้อยู่ เคลียร์ได้อยู่ อ่ะ sniper ตัวนี้ตันแล้ว อ๋อ ตัวละครมันใสๆนี่ว่า อันนี้คือที่บอกใช่ไหมว่าล่องหน ล่องหนคือไม่ติด stun ไม่โดนโจมตี เอ้ยไม่ดิ ไม่โดนโจมตี แต่ถ้าสมมติมันโจมตีรอบๆ เราจะโดนไปด้วย น่าจะเข้าใจถูกใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวพี่วาง snipe ดีกว่าพี่ว่า snipe ต้องวางเยอะแล้ว รู้สึกหลังๆเจอตัวบินแบบ เต็มๆเลยอะ ลด speed ก่อนนะ wave สิบสี่ น่าจะเคลียร์ได้ละมั้งนะน่าจะ <laughs> น่าจะ เอ้ยแต่สายบนนี่ sniper สายบนมันตีค่อนข้างจะไกลกว่าปะ สาย flare มันตีแคบกว่าหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวมาวางตัวนี้หน่อยไหม Trooper คุ้มหรือเปล่าวะ Trooper เนี่ยไม่ใช่ทุกสายที่โจมตีตัวบินได้นี่ ใช่ปะ Trooper ต้องเป็นสายบนถ้าเป็นสายล่างอะ่ะ จะตีเร็วตีแรงตีกระจายหรือเปล่าแล้วสายบนจะตีตัวบินได้ เอาเย่แล้วอัพตัวสายล่างมาด้วย <laughs> อ่ะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ต้องได้วางเยอะแหละดูทรงแล้วด่านมันน่าจะไกล นี่ตัวบินมาวะมารัวๆเลย จอนสายบนแม่งใช้เงินเยอะจริงนะห้าหมื่นกว่าเนี่ย ห้าหมื่นนี่คือเยอะแบบเยอะชิบหายไปวอด <laughs> อ่ะ อัพสายบนเสร็จกด skill เลยอู้ เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆในวงจะเป็นสีแดงด้วยแหละแต่ว่าต้องอยู่ในวงนะวงแคบมากเลย แย่แล้วเดี๋ยวเราโยกจอนมาตรงนี้ดีกว่า เมื่อกี้เราใช้วางตรงนั้นนะมันวางไม่กี่ตัวใช่ไหมเดี๋ยวตรงนี้วางบนห้าหมื่นกว่าๆกูจะบ้า แต่ว่าตอนนี้จริงๆเงินก็เริ่มเยอะนะแบบมันเริ่มหาง่ายอ่ะ อ่ะตัวสองตันกด G เลย อืม อืม มัน รู้สึกว่าตัวละครที่อยู่ในวงเนี่ยมันจะมีเหมือนแบบออร่าแดงๆใช่ไหม อารมณ์เหมือนเลือดระเหยอ่ะเด้งขึ้นมามันคือ rate ที่แบบเพิ่ม damage ใช่หรือเปล่าวะแต่เพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่รู้นะ มันไม่ได้บอกไว้อะอาจจะต้องดูข้างนอกเกมหรือเปล่า อืม น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็น่าจะพูดถึงทุกตัวละครที่ลงแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นจอห์น ตัว Trooper เนี่ยมันรู้กันอยู่แล้ว Missile Trooper Juggernaut แต่ตอนนี้อยากวาง Juggernaut เพิ่มแล้วแล้วก็เล่นสายที่มัน ignore bullet เนี่ย เกาะคุณพี่เยอะไปไหน ต้านสถานะเยอะเยอะ อ่ะเดี๋ยววาง อี ดี เจ เพิ่มอีกตัวหนึ่งก่อน อี ดี เจ สายบนสายบนก็จะมี buff เพิ่มตีเร็วใช่ปะ อันนี้สายล่างอ่ะสายบนจัดไปแล้วก็กด กดเลยไหม กดเลยแล้วกันนี่ buff ให้กับตัวละครตีเร็วคือเออเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ มึงใครเนี่ย เออ เอส ซี พี ป่ะเนี่ย <laughs> โอ้แล้วเสียงแม่งโคตรหลอนนะวิ่งอย่างเร็วเลย เหมือนนี่เลยอะ เอส ซี พี ที่มันมันชื่ออะไรวะ ที่มันปิดหน้าป่ะแล้ววิ่งเร็วๆตะโกนดังๆอ่ะลืมชื่อไปแล้ว เอาเป็นว่าต่อจากนี้น่าจะน่าจะไม่มีอะไรแล้วเพราะดูทรงมันน่าจะแบบ วนลูปเดิมเรื่อยๆหรือเปล่า อันนี้ก็เลือดเกาะเลือดกับเกาะเยอะเหลือเกินตอนนี้ก็ลังเลนะครับว่าเราควรควรที่จะเอา Juggernaut สายบนหรือล่างมากกว่ากัน เพราะว่าตัวละครที่ออกมาเนี่ยมันจะมีหลายๆตัวเนาะที่มีเกาะกันกระสุนแบบเนี้ย สายบนก็ดีกว่าแต่สายล่างเนี่ยมันจะมีบางครั้งก็จะเจอพวกแบบไม่มีเกาะเลยแต่เลือดเยอะก็มี ดูลำบากจังเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดู wave หลังๆเลยแล้วกันนะครับ นี่ตอนนี้ wave สุดท้ายยี่สิบห้าพี่ทำการวาง spam sniper เยอะมากพอรู้สึกเจอตัวบินเนี่ยโคตรเยอะเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ Forgotten มังกรเหรอ มังกรกระดูกเหรอ Forgotten Knight มันเป็นอัศวินผู้ถูกลืมน่ะเอ้ยทำไมบ้านเลื่อนรถวะ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว มัน spawn ทั่ว map เลยนี่ เอาแย่แล้ว แย่แล้วไง <laughs> แย่แล้วว่ะ อย่าบอกที่เลื่อนรถเมื่อกี้คือมัน spawn จุดทางออกหรือเปล่า เฮ้ยแต่ไม่ก็มันมันก็อยู่แค่ตรงนี้นี่ว่ะทำไมฐานเลื่อนรถอะหรือว่ามังกรมาโจมตีฐานเราด้วย ใช่ไหม เป็นไปได้นะที่มังกรมันจะโจมตีฐานเราน่ะ อ่ะตอนนี้ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีตัวไหนถึงทางออก แย่แล้วว่ะ <laughs> โอ้วางตัวละครไม่ทัน เงินล้น วางตัวละครไม่ทันด้วย เออ ไม่รู้จะวาง missile หรือวาง sniper ดี พี่ว่าตานี้ไม่รอดว่ะ ยังไงก็ดูแล้วไม่รอดแน่เลยอะว่าเอ้าชิบหายวางจอนผิด ต้องเอาจอนบนดิ อ่ะ จอนบนแล้วก็กด buff เลย เร่ง damage กดกดกด กดให้หมด กดให้หมด เอ้ย มันมีเกิดจริงด้วย ไอชิบหาย คือมันมีตัวหลุดเหรอวะหรอ หรือมังกรมันโจมตีฐานวะเนี่ย เริ่มเริ่มงงแล้ว แต่พี่ว่าบ้านแตกว่ะ ดูจากเลือดมังกรที่ลดกับเลือดฐานที่ลดเนี่ย <laughs> เลือดฐานลดเร็วกว่าเยอะเลย ข้าพเจ้าขอยอมจำนนต่ออัศวินมังกรผู้ถูกลืม เจ้า spawner หรืออะไรเลือดลดไม่หยุดเลย ตอนนี้เหลือเลือดห้าสิบนะฮะ แคปจอทำภาพปกไว้ก่อนเลย รู้ชะตากรรมแล้ว ยังไงก็บ้านแตก <laughs> รู้ชะตากรรมแล้ว เออพ่ายแพ้ ยากจังเลย อะไรอะได้เงินมานิดนึง เอ็กซ์ พี สองพันห้าร้อย เออหรือต้องเอาทีมอื่นเล่นวะ ทีมนี้ไม่ work เปล่า มันต้องหาบอกพวกป้อมปืนตีตัวบินเว้ย พี่ว่ากด Robux เพื่อต่อเริ่มรีใหม่ไม่เอา เปลืองท้อแท้ละงอน <laughs> เอ๊ะ แต่ดูเหมือนว่าต่อให้แพ้นะครับ ก็ได้ candy มาปลดเลเวลตรง Battle Pass ด้วย ก็โอเค ก็โอเค ให้อภัยให้อภัย ถือว่าอย่างน้อยก็ได้ candy มาปลอบใจสักนิดนึง เอ๊ะ แต่ตอนนี้มันใช้อีก โอ้โห ยิ่งขั้นสูง ยิ่งใช้แต้มเยอะเรื่อยๆใช่ไหม บันเทิงละฟาร์มยังไงดี เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะฮะ ใครผ่านใช้ยังไงทีมยังไงก็ลองคอมเมนต์มาอวดได้ เผื่อพี่จะก๊อปไปลองผ่านบ้าง <laughs> ไปแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม ใช่ไหมจาวินเนอร์ บ๊ายบายครับ